สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการยิงที่ยิงยังไงไม่ติดโกยิงยังไงให้เข้าเพื่อนเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่แบบยิงยังไงก็ไม่เข้า ถ้าเราดูคลิปนี้จบเนี่ยยิงเข้าแน่นอนครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะถ้าเราจะยิงเสาซ้ายมือนะครับ เราเลี้ยงมาตรงๆครับ กดยิงแล้วก็ลากขึ้นครับ มันจะไปเสาซ้ายเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองยิงครับนี่กดยิงแล้วก็ลากขึ้น มันจะไปเสาซ้ายนี่ครับ เข้าแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นต่อไปนะครับ ถ้าเราจะยิงเสาขวานะครับ ให้กดยิงแล้วก็ลากลงครับ ปุ่มนิ้วโป้งซ้ายมือ ยิงปุ๊บแล้วก็กดลากลงครับ ให้กดยิงก่อนนะครับ แล้วก็ลากลง มันจะไปเสาขวาเห็นไหม นี่คือเราต้องรู้พื้นฐานนี้ก่อนนะครับ ยิงแล้วก็ดูบังคับทิศทางครับ น้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบยิงกดลากอะไรแล้วก็ยิงไม่ได้บังคับทิศทางครับ มันก็เลยแบบมีติดโกบ้าง อาจจะเข้าบ้าง โอเคเนี่ยยิงนี่เสาซ้ายนี่ลากขึ้น ยิงแล้วลากขึ้น นี่ครับนี่คือเทคนิคในการยิงพื้นฐานนะครับ ส่วนไปนี่ไปดูจังหวะนี้ครับ เราจะลากไปครับ เราจะยิงเสาขวา เห็นไหมเข้าเห็นไหมเราต้องดูพื้นฐานพวกนี้ก่อนนะครับ ยิงเสาซ้ายหรือเสาขวา เราต้องรู้ว่าจะยิงยังไงนะฮะ เนี่ยส่วนมุมเนี่ยส่วนใหญ่น้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยชอบยิงติดครับ เพราะเราไม่ได้รู้ว่าเราจะยิงไปทิศทางไหนนะครับ มุมนี้ผมแนะนำนะครับ ให้ลากไปครับ ให้ลากลงนะครับ ยิงแล้วก็กดลากลงครับนี่ยิงกดแรงๆนะครับ แล้วก็ลากลง มันจะไปเสาขวาครับ แต่ถ้าเรากดลากขึ้นเนี่ยมันจะไปเสาซ้ายเสาแรกฮะเราต้องยิงไปเสาสองนะครับเพราะโกเขาส่วนใหญ่จะปิดเสาแรกนะ โอเค นี่คือพื้นฐานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาลอง ให้เสาขวายิงให้บูโน่ยิงเนาะ โอเคบูโน่ลากไป ผมจะยิงเสาซ้ายสุดนะครับ กดยิงแล้วก็ลากขึ้นมันจะไปเสาไกลเห็นไหม แต่ถ้าเราลากไปแล้วก็ยิงเลยยังไงมันก็ติดโกอะถ้าเราไม่ได้บังคับทิศทางลูกบอลนะครับ ว่าจะยิงไปทางไหน มุมนี้ส่วนใหญ่ให้ลากขึ้นยิงนะครับ เนี่ยอ๋อนี้ติดนะครับ เพราะว่ายิงไม่แรงครับ เพราะเราไม่ค่อยรู้เทคนิคการยิงครับ เราก็ยิงไปติดโกบ้างยิงให้มันไม่เข้า แต่เราต้องรู้วิธีการยิงก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลาก แล้วก็ยิงเสาสองครับอันนี้เสาแรกนะลากแล้วยิงเสาแรกนะมันติดโกมันจังหวะนี้มันต้องลากไปยิงเสาไกลครับถึงจะโอกาสเข้าถึงจะสูงกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองเบลลิงแฮม โอเคเราลากไปครับ ถ้าลากมาขวาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะยิงซ้ายนะจะยิงหักข้อแล้วเข้าซ้ายนะไม่แนะนำให้ยิงเสาแรกนะครับ มันโอกาสจะโดนโกปัดได้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แนะนำให้ยิงเสาสองหรือเสาที่โกมันยืนอยู่ไกลๆครับเนี่ยนี่แล้วก็ยิงเสาขวา เราต้องยิงปุ๊บแล้วก็นิ้วโป้งเราซ้ายมือเนี่ยเราต้องบังคับทิศทางด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าลากไปเฉยแล้วก็ยิงครับ มันจะไม่ค่อยเข้านะ นี่ยิงเสาซ้ายแล้วก็ลากนิ้วโป้งขึ้นซ้ายอย่างเงี้ยยิงปุ๊บให้กดยิงแล้วก็ลากนิ้วโป้งตามอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องทำให้มันเป็นนิสัยครับทำให้มันชินนะครับนี่จังหวะนี้ต้องลากแล้วก็ยิงเสาสองครับยิงซ้ายล่างนะครับ ถ้าเราทำจนเป็นนิสัยเนี่ยโอกาสที่เราจะยิงเข้าหรือว่าหลุดยิงเข้าเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะส่วนใหญ่อะไม่ค่อยมีคน แบบยิงนอกจากจะเป็นแบบ คนที่เล่นเก่งๆแบบแรงสูงๆแล้วเขาจะรู้เทคนิคการยิงแบบนี้แทบจะทุกคนนะครับเวลาจะยิงเสาสองเสาซ้ายอะไรเงี้ย เราก็ต้องสังเกตโกนะครับโกนะโกส่วนใหญ่จะเป็นเสาแรกเนี่ยเราต้องยิงเสาสองแล้วลากลงอะไรเงี้ย โอเค นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหนครับรู้ว่าก็มีโอกาสจะยิงเข้าสูงนะเนี่ยเราต้องดูโกส่วนใหญ่โกจะปิดเสาแรกครับเนี่ยเราต้องยิงมาเสาสองครับก็ลากลงมาครับ สังเกตตรงนิ้วโป้งซ้ายนะครับเนี่ยเวลาจะยิงแล้วก็ ยิงปุ๊บแล้วก็ลากขึ้นหรือลากลงก็ได้ครับเนี่ยถ้าเราเลี้ยงมาฝั่งขวาล่างแล้วก็ลากขึ้นครับแต่ถ้าเราเลี้ยงมาฝั่งขวาบนเราก็ต้องยิงแล้วก็ลากลงครับยิงแล้วก็ลากลงมันจะไปเสาสอง พยายามดูโกครับดูโกคู่ต่อสู้นะครับเขายืนอยู่ฝั่งไหนครับเนี่ยยิงเนี่ยขยับถ้าโกขยับมาเสาแรกเนี่ยเราต้องยิงเสาสองละ แต่ถ้าโกไป อยู่ฝั่งเสาสองแล้วก็ยิงเสาแรกเนี่ยนะโกมันขยับแล้วก็ลากขึ้นยิงโอเคนี่ประมาณนี้นะครับ นี่คือเราต้องดูเทคนิคการยิงเนี่ยนี่คือพื้นฐานเลยครับมันทำให้เราแบบโอกาสที่เราจะยิงเข้าเนี่ยค่อนข้างสูงนะถ้าเราฝึกบ่อยๆแล้วก็ยิงนะเนี่ยยิงใส่ก้อยปุ๊บออกครับ
โอเคฮะยังไงก็ลองไปฝึกดูครับเราลากมาตรงๆก็ถ้าเราอยากยิงเสาซ้ายเราก็ลากขึ้นถ้าเราอยากยิงที่จะยิงเสาสอง เราลากมาตรงๆเราก็ใช้นิ้วโป้งเราเนี่ย กดยิงแล้วก็กดลากลงครับมันจะไปเสาสอง แบบนี้นะครับถ้าใครแบบสงสัย หรืออยากสอบถามให้คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับก็จะพยายามแบบตอบให้ครบทุกคนเลยนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอน วิธีการคุมกองหลังนะครับให้แบบว่าไม่เข้าพวด ดักทางคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย ให้กองหลังเราไม่เอ๋อครับแบบยืนนิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เอ๋อหรืออะไรเงี้ย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เรามาแนะนำกันครับขอบคุณมากครับ